อ่ะสำหรับหัวข้อ part สองนี้นะครับ ผมจะลองมา update Moodle กันเลยนะครับผมโดยขั้นตอน ห้า ขั้นตอนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาที่ตัวหัวข้อนะครับ ว่าเราจะเริ่มทำทีละขั้นตอนกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ผมครับ ที่อยู่ในเครื่อง local ครับผมก็คือ localhost slash moodle นะครับ อันนี้เป็นตัวหน้าเว็บที่ผมใส่ธีมเข้าไปด้วยอ่านะครับ ในตัวข้อมูลอยู่ใน htdoc ครับผมอ่าอันนี้คือโฟลเดอร์ Moodle ของผมนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดนะครับโค้ดต่างๆ เราลองมาเช็ค version กันก่อนครับผมว่า Moodle ผมใช้ version อะไรอยู่นะครับ วิธีการเช็ค version ของ Moodle นะครับ คุณไปที่ Site Administration นะครับ ไปที่หมวด Server นะครับ ผมกดที่ Server นะครับอ่าจากนั้นจะมีหัวข้อที่เขียนว่า Environment ครับผมอ่าจะอยู่ใน Site Administration นะครับ Server แล้วก็ Environment นะครับสำหรับ Theme Boost ก็หลักการเดียวกันนะครับ ผมอยู่ในหัวข้อเดียวกันนะฮะอ่ะผมคลิกเข้าไป โอเค คราวนี้ครับการตั้งค่านะครับ มันก็จะมีการตั้งค่าของตัว Moodle อยู่นะครับผม คราวนี้มี option อยู่ตัวหนึ่งครับที่คุณจะเช็คก็คือ Moodle ครับอ่านะครับว่าตอนนี้นะครับคุณใช้ version อะไรอยู่อย่างตัวนี้ผมใช้ version สามจุดหกจุดหนึ่งศูนย์ ครับผมอ่าเป็นตัว running ของ version นี้อยู่นะครับ เป็น version ที่ผมติดตั้ง เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเป็น สามจุดแปด นะครับอ่าคราวนี้เรามาเช็คครับว่าผมมีปลั๊กอินอะไรบ้างนะครับสำหรับการเข้าไปตรวจสอบปลั๊กอินจะอยู่ในหัวข้อปลั๊กอินครับผมอ่าจะอยู่ในหัวข้อปลั๊กอินแล้วก็คลิกที่ Plugin Overview นะครับ เพื่อเช็คดูนะฮะอ่าโอเคครับ อันนี้คือ Plugin Overview ครับ ก็จะมีตัวปลั๊กอินต่างๆ ที่ติดตั้งแน่นอนครับ ถ้าเกิดผมค้นจะมีตัว Theme Essential ครับผมอ่านี่ครับตัว Theme Essential นะครับ สังเกตว่าหัวข้อมันจะขึ้นว่า Additional นะครับนะก็จะเป็นธีมขึ้นมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งในส่วนของ Theme Essential กันด้วยนะครับ มาเช็คว่าการทำงานของมันจะมีปัญหาในการจัดการหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปที่เปลี่ยนธีมก่อนละกันครับ เป็นธีม Boost ไปนะครับ เพื่อให้ทุกท่านคุ้นเคย เพราะนี้ผมใช้ธีมมาตรฐานตัว Essential อยู่นะครับ ผมไปที่เอ่อ Admin ครับผมอ่า Site Administration นะครับ แล้วก็ไปที่ Appearance นะครับ แล้วก็ Theme แล้วก็เลือก Theme Selector ขออนุญาตเปลี่ยนธีมกลับก่อนนะครับอ่าผม change theme ครับ โอเคครับ ผมใช้ธีม Boost กลับมานะครับ คือผมจะเช็คว่าผมจะเอาธีม Essential ออกอะนะครับ เพราะว่าธีม Essential เนี่ย ถ้าเกิดเข้าไปดูใน Moodle นะครับ ตัว Essential เนี่ย มันจะ support แค่ version สามจุดหก เท่านั้นนะครับ ถ้าจากข้อมูลของตัวเว็บไซต์ Moodle นะครับ วิธีการเอาธีมออกนะครับ หรือว่าการทำงานมันจะอยู่ในส่วน Plugin ครับ คุณสามารถไปที่หัวข้อ Plugin นะครับ แล้วก็ไปที่ Plugin Overview นะครับ จะอยู่ในหมวดหัวข้อนะครับ Plugin Overview ครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็จะมีข้อมูลนะครับ ผมก็อาจจะ search ครับ อาจจะ Ctrl F เลยหาชื่อ Theme Essential อ่า นี่ครับ จะมีชื่อ Theme Essential ปรากฏขึ้นมา แล้วก็สังเกตหัวข้อมันเขียน additional ครับ additional นี่คือเหมือน plugin ที่ติดตั้งเพิ่ม คุณก็สามารถเช็คดูได้ แต่ตัว plugin ที่ติดอยู่แล้วในตัว Moodle ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อ่าอย่างเคสนี้ผมจะขออนุญาตเอา Essential ออกนะครับผม โอเค ผม uninstall นะครับ โอเคการก็จะขึ้นว่า uninstall นะครับ complete ผมก็ตอบ continue ไปนะครับ อ่า คราวนี้ก็ upgrade Moodle Database ครับสำหรับการ uninstall ตัว plugin นะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับเราก็จะ uninstall เรียบร้อยละอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทียบดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็ผ่านไป ผมมี version สามจุดหก แล้วก็เช็คนะครับอ่าแล้วก็ขั้นตอนที่ สอง ก็เช็ค plugin เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในขั้นตอนถัดไปคือขั้นตอนที่ สาม นะครับ ของตัวขั้นตอนของผมนะครับ ผมจะทำการ backup ที่มีของเดิมครับผม เพราะว่าเวลาคุณใช้งานจริงนะครับ ผมก็แนะนำให้คุณ backup ไปนะครับสำหรับตัวโฟลเดอร์ Moodle ตัวนี้ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ครับ ไปเลยนะครับ ผมอาจจะใส่ว่าเป็น Moodle สามสิบหก ก็ได้นะครับอ่าเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ไปนะครับ ขณะที่ตัวโฟลเดอร์ Moodle Data นะครับ ซึ่ง Moodle Data ผมเก็บไว้ใน เอ็ม สามสิบหก Data นะครับ ก็จะเป็น Data Root ผมก็แนะนำว่าให้ Backup ไปด้วย แต่การ Backup ผมใช้การ zip เอาแล้วกันครับผม ผมไปที่ Send Zip แล้วผมก็บีบอัดเป็นไฟล์ zip เอานะครับอ่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์บางค่ายก็อาจจะมีวิธีการจัดการที่แตกต่างกันนะครับอ่า เอ็ม สามสิบหก Data ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่ลงไปครับอ่านี่คือบีบอัดเรียบร้อยนะครับเอ่อขณะที่คราวนี้ Database ครับผมอ่าสำหรับ Database Moodle นะครับ ถ้าเป็นใน XAMPP นะครับ ก็จะเก็บอยู่ในตัว localhost ครับ แล้วก็ พี เอช พี MyAdmin นะครับผมอ่าแต่ว่าหรือถ้าท่านใดใช้บนเซิร์ฟเวอร์ตัวเองก็หาทางเข้าไปที่ตัว Database นะครับสำหรับตัว Database เนี่ยผมก็แนะนำให้ Backup ไว้นะครับผม เพราะว่าเกิดการติดตั้งอะไรผิดพลาดนะครับ ผมก็อาจจะแนะนำให้ Backup ตัว Database ไว้นะครับ ผมก็อาจจะใช้คำสั่งตัว export เลยนะครับอ่า save ออกมาเป็นไฟล์ เอส คิว แอล นะครับ อันนี้คือ export มาปึ๊บครับ คราวนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็อย่างที่ผมเรียนครับ ก็คือเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ตัว moodle dot org นะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ล่าสุดของ Moodle ด้วยการคลิกไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ไปที่ Standard Moodle นะครับอ่าตอนนี้เป็น สามจุดแปดจุดสาม โอเคครับ ผมดาวน์โหลดมานะครับ ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ไฟล์ติดตั้งธรรมดาครับ ผมดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วครับ อยู่ในโฟลเดอร์ htdocs ใส่มาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ Moodle latest นะแน่นอนครับ ผมทำการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์เก่าไว้ละ โฟลเดอร์เก่าอันนี้คือ Moodle สามสิบหก นะของผม จากนั้นผมไป extract ไฟล์ออกมาของ version ใหม่นะครับ อันนี้คือไฟล์ล่าสุดนะของตัว Moodle นะครับ ก็คือ extract ตัวไฟล์ล่าสุดออกมาเลย อ่า นี่คือตัวไฟล์ Moodle อันใหม่ครับ โอเค นี่คือตัว Moodle อันใหม่นะ นะครับ ซึ่ง Moodle อันใหม่เนี่ย ผมก็จะทำการเรียกตัว Moodle แต่ก่อนจะเรียกนะครับ ขั้นตอนอ่าเรากลับย้อนกลับไปดูขั้นตอนนิดนึงนะครับ ก็คือผม backup ไฟล์เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนที่ สาม แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ล่าสุดของ Moodle ขึ้นมา มาใส่ไว้ในตัว Web Root นะครับ ผมก็เรียกผ่านโฟลเดอร์ Moodle เหมือนเดิมเหมือนตอนแรกนะครับ ชื่อโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ จริงๆเนี่ยทาง Moodle เขาไม่แนะนำให้คุณเอาโฟลเดอร์ Moodle ไปทับโฟลเดอร์เดิมนะครับ คุณก็ใช้วิธีการตัวเรียก extract ออกมาเป็นอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ก็คือไฟล์ Moodle latest ตัวนี้ อ่า สามจุดหก นี้ผมไม่ใช้ละ ผมลบไป โอเคครับ ก็คือเพราะฉะนั้นผมแตกไฟล์ออกมา ตอนนี้คือ Moodle ตัวใหม่ละ แต่สิ่งที่ Moodle ตัวใหม่ยังไม่มีเนี่ยคือไฟล์ config ครับ โอเค คุณจะเห็นว่ามันเป็นตัวติดตั้งปกติ ถ้าคุณเรียกมันจะกลายเป็นตัวติดตั้งปกติ ดังนั้นนะครับ ในขั้นตอนที่ ห้า ของผมนะครับ ก็คือกลับไป copy ไฟล์ config dot php จากโฟลเดอร์ backup เดิมของเราไปใส่ไว้ในล่าสุด อ่า ไฟล์ config นี้อยู่ตรงไหนครับ ไฟล์ config ถ้าผมเข้าที่โฟลเดอร์เก่านะ อันนี้คือโฟลเดอร์ Moodle อันเก่าของผมนะครับ ผมนำคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเจอไฟล์ที่ชื่อว่า config dot php เป็นไฟล์ตั้งค่านะครับ ซึ่งจะมีการตั้งค่าต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับตัว data root ของเรา เชื่อมต่อกับตัวการตั้งค่าต่างๆ ของเราไว้ ผม copy ไฟล์นี้เลยครับ มาใส่ไว้ในเว็บ Moodle โฟลเดอร์ Moodle ตัวใหม่ครับ ที่เป็นตัวล่าสุดที่ผมเพิ่งไปดาวน์โหลดมานะครับ คือ สามจุดแปด เนี่ยนะครับ ไปวางครับขึ้นมา เอาไฟล์ config ไปวาง ทันที นี่แหละครับ คือวิธีการใส่ตัวไฟล์ Moodle คือเราต้องเอาไฟล์ config ไปใส่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการเรียกตัวติดตั้งตามปกติของตัว สามจุดแปดจุดสาม ที่คุณดาวน์โหลดมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็น Moodle ตัวใหม่ละ เหมือนกับของเดิมเป๊ะเพียงแค่คุณเอาไฟล์ config ไปทับ ไฟล์ config ไปเอาจากโฟลเดอร์เก่า โฟลเดอร์ Moodle ตัวเก่า ตัวเก่าผมชื่อ Moodle สามจุดหก นะ อ่า สามสิบหก นะ แล้วก็ตัวใหม่ผมชื่อ Moodle เฉยๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็น localhost slash Moodle เหมือนตอนแรกอะที่ผมเรียกเห็นไหม localhost slash Moodle ตอนแรกนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับ คุณก็จะเรียกหน้าเว็บ Moodle ขึ้นมาหนึ่งครั้ง หน้าเว็บเดิมของคุณนี่แหละ ซึ่งมีไฟล์ใหม่ที่ detect เรียบร้อยนะครับ อ่า ที่ติดตั้งไป จากนั้นผมเรียกครั้งแรก อ่าคราวนี้ครับพอเรียกมาถ้าคุณทำขั้นตอนถูกต้องตั้งแต่ขั้นตอนหนึ่งถึงห้าของผมนะครับ มันจะขึ้นหัวข้อขึ้นมาครับ บอกว่าตอนนี้มันเข้าโหมดอัปเกรดละจาก version สามจุดหก เป็น version สามจุดแปดจุดสาม มันจะขึ้นหัวข้อว่า your Moodle file has been changed ครับอ่า automatically upgrade server to this version เป็น version สามจุดแปดจุดสาม เห็นไหมเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้คุณมีทางเลือกทางเดียวคือ continue นะครับผมอ่าผมกด continue ไปเลยปึ้ง โปรแกรมมันก็จะตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ก่อนครับว่าเซิร์ฟเวอร์คุณเนี่ยพร้อมที่จะลง version สามจุดแปด ไหมถ้าเซิร์ฟเวอร์คุณในขั้นตอนแรกที่ผมบอกอะครับขั้นตอนเช็ค version ของ Moodle เนี่ยว่าเช็คว่าเซิร์ฟเวอร์รองรับ Moodle ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์คุณไม่รองรับก็จบครับตายที่ขั้นตอนนี้เลยนะครับอ่าแต่ของผมเนี่ยโอเคตอบ continue ได้ ผมก็จะทำการตอบคลิก continue ไปอ่าโปรแกรมก็จะเช็คครับว่าสิ่งไหนบ้างที่จะต้องถูกอัปเกรดนะครับพวก activity พวก plugin แต่ละตัวนะครับที่จะถูกอัปเกรดนะครับอ่านี่คือมีมีตัวที่ติดตั้งเพิ่มเห็นไหมถ้าติดตั้งเพิ่มจะเป็น to be installed นะครับอ่าพวกนี้จะมีบางตัวครับที่ถูกลบทิ้งเพราะเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับอ่าก็จะถูกลบทิ้งเห็นไหมครับก็จะเขียนสถานะนะครับขึ้นมานะครับในรายละเอียด ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่าง คุณก็จะเจอ Upgrade Moodle Database now ผมคลิกโอเค โปรแกรมก็จะขึ้นอัปเกรดอ่าขั้นตอนคล้ายๆตอนติดตั้งเลยครับ มันก็กลับเข้า upgrade to new version เข้าไปเรื่อยนะครับ ในการตั้งค่า นี่แหละครับคือวิธีการอัปเกรดตัว Moodle นะฮะ ผมก็จะรอจนกว่าขั้นตอนจะเสร็จสมบูรณ์ครับ ดูว่าเรียบร้อยหรือไม่นะครับอ่ะจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ Database to upgrade เรียบร้อย มันจะขึ้น continue เหมือนกับตอนติดตั้ง Moodle เลย แต่กว่าจะถึงขั้นตอนนี้นะครับ คุณอาจจะใช้เวลานานมาก ถ้ายิ่งเว็บไซต์คุณใหญ่มากๆนะครับ มันจะต้องมีการ update ทุก table นะครับ แล้วก็ Data ทั้งหมดนะครับ มันก็ทำให้ใช้เวลาอาจจะใช้เวลายาวนานเลยนะครับ จนถึงขั้นตอนนี้นะครับอ่ะพอมาถึงขั้นตอนนี้ก็ตอบคลิกที่ continue ครับผมอ่าคราวนี้มันจะให้เราล็อกอินเข้าไปใหม่ครับผมตัวแรกเลยนะครับ ผมก็จะล็อกอินเข้าไป เพื่อเข้าไปดูหน้าเว็บของผมนะครับ หลังจากที่อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยครับอ่ามันจะมีการพอล็อกอินเข้ามา มันจะมีพวกการ setting ใหม่ๆครับ การตั้งค่านะครับ พวก setting ที่ version เก่าๆไม่มีครับ แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยทุกท่านไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ในการเข้าไปตั้งค่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้ามาศึกษาทีละตัวได้นะครับ คุณก็อาจจะเลื่อนเมาส์ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ save change ไปก่อนนะครับผมอ่าผมก็คลิก save change ครับ ยกเว้นตัวไหนที่มันบังต้องการที่จะให้ตั้งค่าเลยเดี๋ยวมันจะเตือนมา แต่แล้วแต่ version ครับว่ามันจะมีการตั้งค่าที่บังคับหรือเปล่านะครับ ผมก็อาจจะ save change ไปก่อนนะครับ อ่าเรียบร้อยครับผมนี่เป็นหน้าจอตัว Moodle ที่มีการอัปเกรดแล้วนะครับผมเราก็จะมาเช็คกันว่าข้อมูลมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับโดยหน้าจอนี้มันก็จะขึ้นเรื่องของ cron job นะครับแล้วก็ตอนนี้ Moodle ของคุณเปลี่ยนอัปเกรดเป็น สามจุดแปดจุดสาม แล้วนะครับอ่าคราวนี้เนี่ยเอ่อผมขอเช็คตัว Site Home ครับว่าสิ่งที่ผมทำไว้ก่อนหน้าเนี่ยข้อมูลหายเปล่านะครับอ่าข้อมูลยังอยู่เห็นไหมข้อมูลในการตั้ง front page ของผมนะครับแล้วก็การตั้งคอร์สของผมยังอยู่นะครับอ่าแต่ขนาดการตั้งค่า theme Boost ก็ยังอยู่นะครับผมอ่านี่คือการตั้งค่าที่รายละเอียดรวมทั้งการตั้งค่าของข้อมูลแอดมินก็ยังอยู่รูปภาพประกอบตัวแอดมินนะครับยังมีข้อมูลอยู่นะฮะแต่ว่าขั้นตอนอย่างที่บอกครับการอัปเกรดตัว Moodle หรือว่าอัปเกรด site เนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องปลั๊กอินหลักๆเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมได้ลองทำถ้าเกิดคุณมีการใช้ปลั๊กอินข้างนอก ต้องระวังให้ดีครับว่า ปลั๊กอินตัวนั้นๆเนี่ยจะต้องมีการอัปเกรดให้รองรับ version ล่าสุดถึงจะ update แล้วผ่านนะครับส่วนใหญ่ประเด็นเรื่องปลั๊กอินกับพวกธีมเนี่ยแหละเป็นประเด็นหลักนะครับอย่างตัวไฟล์ของผมเนี่ยเอาตัวโทษครับตัวเว็บไซต์ Moodle ของผมเนี่ยมันไม่ได้มีปลั๊กอินอะไรซับซ้อนนะครับไม่ได้ลงปลั๊กอินเพิ่มเติมนะครับก็อันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะครับแล้วก็การอัปเกรดใช้วิธีนี้เหมือนกันหมดครับตั้งแต่ version หนึ่งจุดแปด เป็นต้นไปนะครับก็คือพูดง่ายว่าตามคอนเซปต์ของมันเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าจริงๆก็เหมือนดาวน์โหลดตัวเว็บไซต์อันใหม่ไปทับอันเก่าครับเพียงแต่ว่า ผู้พัฒนาเนี่ยเขากลัวว่าไฟล์มันจะหายไงเขาก็เลยให้คุณ backup เว็บไซต์เก่าอันนี้จะเป็น old site นะครับเป็นเว็บไซต์เก่า นะครับไปใส่ไว้เป็นอีกโฟลเดอร์หนึ่งอย่างเคสผมก็เปลี่ยนชื่อครับแล้วผมก็เอา Moodle ตัวใหม่นะครับอ่านี่จะเป็นตัว new นะครับมาใส่เป็นโฟลเดอร์ อ่าเป็นตัวแทนที่เดิมนะครับขณะที่สิ่งที่จะต้องย้ายจากที่เก่าไปที่ใหม่ก็คือไฟล์ config dot P H P ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการเรียก install ตามปกตินะครับนี่แล้วก็เลยเป็นวิธีการติดตั้ง Moodle หลักการก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับประเด็นสุดท้ายนะครับผมก็จะมีประเด็นอยู่นิดนึงครับก็คือว่าถ้าเว็บไซต์ Moodle ของคุณในขณะที่คุณจะอัปเกรดเป็นเว็บไซต์ที่ขึ้นงาน Production ละไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์จริงละคุณกลัวว่าระหว่างคุณมีการอัปเกรด Moodle นะครับ User คนอื่นเขาได้ล็อกอินเข้ามานะครับจะมีเคสตัวนี้ครับก็คือก่อนที่จะทำการอัปเกรดถ้ากรณีเว็บไซต์คุณอยู่บนเซิร์ฟเวอร์แล้วอย่างเคสเนี้ยของผมไม่ได้ทำอะไรนะครับก็เอ่อเพราะว่าคือ Moodle ผมอยู่ใน local นะครับมันการันตีอยู่แล้วไม่มีใครข้างนอกเข้ามาได้แต่ว่าถ้าเกิดเว็บไซต์คุณอยู่บน Production แล้วนะครับผมแนะนำให้คุณไปที่ Site Administration นะครับไปที่หมวดเซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วก็หาหัวข้อที่ชื่อว่า Maintenance Mode ครับผมอ่า Maintenance Mode จะเป็นโหมดที่กัน User กลุ่มที่ไม่ใช่แอดมินล็อกอินเข้ามาครับผมตัวนี้นะครับเพื่อกันว่าเรื่องของการอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่ะจะอยู่ในตัวนี้นะครับผมคลิกเข้าไปครับค่า default จะเป็น Disable ผมตอบเป็น enable ครับ อ่า อันนี้คือ maintenance mode นะ นะครับ พอผม save change เรียบร้อยครับ maintenance mode เนี่ยเขาจะมีข้อความให้เขียนด้วยบอก user ได้ว่าเอ่อคุณสามารถเขียนอะไรบอก user ที่กำลังล็อกอินเข้ามานะครับ ถ้า user ล็อกอินเข้ามาก็จะเจอข้อความนี้แทน คือเข้าระบบไม่ได้ ระหว่างที่คุณมีการอัปเกรด อันนี้ผมก็แนะนำให้ทำครับ ก่อนที่จะอัปเกรด Moodle และหลังจากอัปเกรดเสร็จแล้วค่อยปรับ maintenance เป็น disable เหมือนเดิมนะครับ นี่คือจุดประเด็นนิดนึงที่แตกต่างคือถ้ากรณีที่ระหว่างคุณอัปเกรดคุณกลัว user เข้ามานะครับ หรือ user เขาอาจจะเข้ามาได้ เขาอาจจะงงเจอเมนูการอัปเกรดอะไรของเรานะครับ อ่า นี่ก็เพิ่มเติมครับ